มาจัดโช๊คเพื่อนผมนะฮะนี่ ว เอส ว เอส ว เอสเดี๋ยวผมเปลี่ยนนี่เรียนช่างยนต์มานี่แม่งโม้บอกเลยประสบการณ์ไม่ไหวสามสิบปีตอนนี้อายุยี่สิบกูจะได้รื้อไหมวันนี้
นี่นี่ เย็ด
สวัสดีท่านด้วยนะอยู่ผม IKEA Fame วันนี้ผมอย่างที่ผมบอกไปว่าผมมาจัดโช๊คเพื่อนผมนะฮะ นี่ ว เอส ว เอส ว เอส โช๊ค yss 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 ก็คือแบบด้วยกันที่แบบว่าคุยกันถูกคอเพื่อนบอกราคานี้พวกกัน
ใช่ <laughs> ยังไงก็พวกกันราคาเนี้ย
ราคานี้พวกกันนะผมแบบ ก็คือแบบผมแกสซี่มันใส่เกลือแล้วครับมันเลื้อนจัดนะผมก็ซื้อ yss ต่อเพื่อนเลยกันเพื่อนบอกราคานี้พวกกัน
อ่า
เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนโช๊คง่ายๆสไตล์สจนะ
วันนี้ความรู้เน้นๆ
เป็นไง ความรู้เน้นเนี่ยคลิปนี้ความรู้เน้นนี่
อ่า นี่
ถ้าเปลี่ยนโช๊คเนี่ยโช๊คเนี่ยมันสามารถใส่ด้วยกันได้ระหว่างร้อยสิบกับร้อยยี่สิบห้าแต่มันจะแตกต่างด้วยความสูง
อ่า อ่าใช่
อันนี้มันสูงเท่าไหร่วะน่าจะสามร้อยสามร้อย
ไม่รู้อันนี้
น่าจะสามร้อยยี่สิบประมาณนั้นนะผมไม่รู้เหมือนกัน มันอยู่ที่ความสูง
แต่มันจะแตกต่างเรื่องความสูง
แตกต่างด้วยความสูงก็หูโช๊คอะไรมันใส่ได้หมดนะ
ใช่
ก็เดี๋ยวจะมาสอนเปลี่ยนง่ายๆ
อ่า
คร่าวๆแล้วกันอย่างแรกต้องไปหาบล็อกเบอร์สิบสี่ก่อนเรียนช่างยนต์มานี่
นี่
แม่งโม้บอกเลย
ไม่อยากจะโม้ว่าเปลี่ยนเป็น
เออประสบการณ์ไม่ไหวสามสิบปีตอนนี้อายุยี่สิบ
เย็ด นี่ เฮ้ยเฮียไปเก่งซะแล้วไง
ถอดไปก่อนครับถอดก่อนเดี๋ยวก็ตอนใส่มันก็จะงงอีกแบบหนึ่ง
ใช่
ตอนถอดเนี่ยง่ายง่าย
ใช่
ตอนใส่รู้เรื่องขันน็อตเนี่ย
นี่อันนี้ขันน็อตตรงไหนบ้างครับ
ขันขันตรงเอ่อมือจับหลังครับเพราะว่าผมต้องการถอดตัวนี้
เลย อ่า
เพราะว่าถ้าไม่ถอดมันไม่ได้มันติดมือ
อ่า
สอนสอนวิธีขันน็อตง่ายๆนะขันน็อตอะไม่ให้หัวน็อตรูดสนใจ
นี่นะ อ่าทำไงครับทำไง
คนส่วนใหญ่ชอบขันน็อตหัวรูดจับให้มันโค้งกดไปแน่นๆแล้วก็บิด
เออ อ่า
เห็นไหม ไม่มีทางที่น็อตรูดถ้าคุณจับให้มันมันคงแล้วก็
อืมอ่า อ่า
ให้หัวน็อตมันติดกับกับตัววายอ่ะไม่ไม่มีทางรูด
อืม
รับประกัน น็อตก็แยกไว้ตะกร้าขาด
รับประกันกี่ปี
ยี่สิบปีไม่มีรูดแน่นอน
เย้ แล้วถ้าเขาแล้วถ้าเขาทำรูดอ่ะ
ตอนเสร็จ เสียตังค์ครับบอกเลยบางคนชอบไปลื้อกัน
<laughs> อืมอ่าอืม
ลื้อกันแล้วก็ ไอ้เฟรมมุงเฟรมหักเนี่ยเสียดายของ
อืม
นี่สอนนี่
บางคนเป็นคนจีนไง
ชอบลื้อ
เออ
มุกมุกมุกติดเล่นเว้ยติดเล่นเว้ยในอย่างแรกเราต้องดูก่อนว่าตรงมันต้องรื้อตรงไหนเหมือนผมผมไม่เคยรื้อไง
อ่าไง เย้เย้ อ่า เพราะไม่หกคุณไม่ใช่คนจีนเนี่ย
เออไม่ใช่คนจีน เราก็ต้องดูก่อนว่าเอ้ยมันมีตรงไหนที่ควรรื้อเปล่าเช็คก่อนไม่ใช่แบบสักแต่ว่าถอดก็ถอดนะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมี
อ่า อย่าถอดมั่วเอาง่ายๆตอนใส่อ่ะคือจะลำบากถอดมั่ว
เออ แนะนำว่าให้ดูก่อน ใช่ อุปกรณ์ที่มันติดให้รถมาก็ใช้เป็นประโยชน์ซะ
อ่า
อืมแข็ง
<laughs> บางอย่างเราก็ใช้ของเราก็ได้
ใช่ใช่ใช้ของเราก็ได้ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่ามันถอดยังไงนะตรงนี้
<laughs> นี่เราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน
เป็นไงครับ
เพราะช่างเฟรมก็ไม่รู้ว่าเลย
ไม่รู้เหมือนกันว่าถอดไงนี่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 ไขควงภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าซากุไรเดอร์
เย้
สับสับบอกเลย
ถูกว่าไม่รู้นะ
<laughs> นี่ขันก็
โชว์เก่งไว้ก่อนอ่ะ
ขันน็อตก็ง่ายๆอ่ะ
ต้องทำไงครับต้องทำไง
ก็บิดไปครับขันออกให้ทวนขันออกอ่ะ ให้ตามเข็มเอ้ยบอกว่า
อ่ะ
ไม่ใช่ดิ
<laughs> ตามเข็มขันเข้า
เออตามเข็มขันเข้าขันออกอ่ะให้ทวนใช่ปะ
อ่า อ่า
เออ <laughs> เบอร์แต่ละกู
<laughs>
ผมว่าต้องตบนี้ออกก่อนนะ ตบว่าต้องตบออกเออใช่ ตบตัวนี้ออกก่อนนะเป็นร้อยสิบอ่ะ
อ่า
ค่อยๆตบนะไม่ต้องไม่ต้องรีบนะ เพราะมันเป็นกิฟล็อกไงเราต้องทำให้กิฟล็อกออกก่อน
อืม
เห็นปะแอบมันเป็นอย่างงี้ตัวล็อกมันอย่างงี้
อืม ไหน
พลาสติกพลาสติกมันนะพลาสติกมันให้ตัวได้
ตัวล็อก ตัวล็อกเป็นอย่างนี้นะครับ
อ่าเห็นปะมันอ่อนได้แต่ก็แต่เราระวังระวังนะไม่ใช่ไปหักมันนะ
นี่ ใช่เดี๋ยวมันหักนะมันหักแล้วมันจะเสียของ
ใช่ ใช่ อ่าชิบหายละ
<laughs>
<laughs> แล้วมันต้องมีวิธีมันมีวิธีมันมีวิธีอยู่
นี่เปล่าดันดันขึ้นนี้เปล่า ดันอะไรเงี้ย หรือต้องถอดนี้ด้วยป่ะ ถอดป่ะ เพราะมันดันมันต้องดันขึ้นมาอย่างนี้ป่ะ ลองไหม
แบบนึง
ดูล็อกกัน
ตกลงแล้วหรอ แป๊บนึงครับ ผู้ชมผู้ชมรอผมก่อนนะ เดี๋ยวผมต้องเช็คก่อนนี้มันติดอะไรวะ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง ปึ๊บ
A few moments later.
อยู่ได้รื้อไหมวันนี้ ต้องได้นะคุณผู้ชมบอกเลย นี่น็อตต้องง่าย
ส่งให้คุณผู้ชมดู
เนี่ย เราต้องรื้อน็อตให้หมดก่อนนะครับแล้วตอนใส่เราก็จะมางงกันว่าตัวเหี้ยคือตัวไหน
<laughs> น็อตไหนอยู่ตรงไหนนะฮะ
ซีเรียสแม่ขอให้น็อตครบก็พอ ไม่มีเกินบอกเลยนี่ถอดเนี่ยการตกเสร็จแล้ว
อ่า อ่า
แล้วน้องก็มาถอดตรงน็อตใต้นี้ปึ๊บ อันนี้คือเคลียร์แล้วข้างหลังอะข้างหลังกูเคลียร์แล้วแต่ข้างหน้าเนี่ยออกไง
อ่ะ
ข้างหน้าเนี่ยออกไงครับ อันนี้ออกแล้ว ดูทรงว่าต้องถอดนิ้วเพื่อน เองเชื่อพี่เดี๋ยวประสบการณ์
อืม สรุปถอดทั้งคันนะเฮียแค่โชว์กันเดียว
โชว์มันอยู่ข้างหน้าไม่ใช่เหรอวะ
<laughs>
ทำไมต้องมาถอดข้างหลังวะ
สรุปถอดทั้งคัน
ถอดทั้งคันครับดูทรงอ่ะ นี่คุณดูเลยแป๊บเดียว จับเวลาเลยไม่แบบไม่ถึงยี่สิบนาทีอ่ะ
อ่าแต่ในคลิปนี้รอไปเจ็ดนาทีกว่าแล้วนะ
ตัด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 เดี๋ยวตัดเอาเดี๋ยวตัดเอา
อ๋อ อ๋อ ระหว่างรอก็ ประวัติร้อยสิบไอมีไหมครับมีประวัติร้อยสิบไอไหม
โอ้คุณส่งมาเงี้ยผมก็เลยไม่เป็นแล้วตอนนี้
ประวัติเกี่ยวกับรถเนี่ยมีไหม
รถเหรอ
อืม
ผมแต่ผมเล่าอย่างนี้ดีกว่ารถผมเนี่ยไม่เราไม่ต้องเล่าประวัติหรอกแบบว่าถึงแบบตัวแรงผมอะอาราเวสอะ
อ่า อ่า อ่า
คือผมฟัง เอ เอส อาร์ นะดัง Channel อะ ลองได้นะอยากจะลองอะ
อืม
ทักมาลองได้ แต่ตอนนี้ผมคิดว่ามันออกไงข้างหน้าเนี่ย เฮ้ยแต่ผมว่าดันว่ะ โอ้โหคุณแม็ก
แต่ผมบอกคุณแล้ว
ดันดัน ไม่เกี่ยวข้างหน้าเลย
<laughs> ใช่ถอดทำไม
รื้อไงคนเราไม่ต้องรู้ก่อนเออมันเป็นเป็นหลักการ
อ๋อ ผมไม่รู้ไงว่ามันข้างหน้ามันถอดยังไง
ใช่ อันนี้เราก็ดูก่อนนะครับเราอย่าเพิ่งไปดึงนะแบบบางทีไปดึงแตกนะเราต้องดูก่อนว่า เฮ้ยมันติดอะไรหรือเปล่านะ
อ่า
ติดอะไรวะ งานมาแล้วเนี่ย เนี่ยผมจะสอนเนี่ยถ้ามันน็อตจริงๆจริงๆมันสามารถบิดออกได้เลยแต่ดูคุณดูน็อตเห็นไหมมันนี่กันไง หืม อีอย่างร่วง อ๋อเศษดิน แต่แป๊บนึงนะ
เราใช้ไขควงแบบถูกต้อง
ถูกต้องนะ
ต้องดูนะที่มันเป็นตูดเหล็กมันจะตีได้
อ่าเห็นไหม
อันนี้คือตอกนำ
ตอกน้ำไปก่อนไม่ใช่แบบตอกแบบตึกๆเลยนะ
อ่า
แล้วก็เลือกใช้ไขควงให้มันถูกวิธีอย่าบอกน้องๆก่อนไขควงบางคนเด็กหัดทำรถเนี่ย
อ่า อ่าไขควงยังไง
ผมเป็นบ่อยไขควงเนี้ยมันใช้ไม่ได้นะ
อ่า
คุณดูนะหัวมันไม่เหมือนกันเห็นปะ
อ่าฮะ
ถ้าคุณใช้หัวใหญ่ แล้วคุณดูเห็นไหมมันไม่มีทางโยกเห็นปะไม่มีทางคอนตรงเนี้ยมันจะพอดีแต่ถ้าน้องไปใช้ไขควงอันนี้
อืม อืม
ไขควงนี้มันเหมาะกับน็อตตัวไหนน็อตที่แบบเป็นพวกเนี่ยอย่างนี้
ตัวเล็กๆนะ
เหมาะมันถึงจะเหมาะอย่างนี้เห็นไหมเออเหมาะอย่างนี้มากกว่าแต่ถ้าเป็นน็อตถ้าเป็นไขควงเงี้ยไม่เหมาะกับอย่างนี้เห็นน้องๆเห็นไหม
อืม
เห็นไหมโอกาสที่รูดอ่ะสูงมาก
สูงมากอ่า
ที่เขาถึงเจาะกันไงคนที่ทำเสียเจาะเลยนะครับเจาะทิ้งเลยนะถ้าลงหัวรูดอ่ะ
อ่าแล้วเนี่ยแล้วไขควงอย่างนี้ใช้ค้อนตอกไม่ได้
ไม่ได้นะครับดูไว้นะ
ต้องเป็นนี่เหล็กตูดเหล็ก
เมื่อกี้สาธิตให้ดูเมื่อกี้สาธิตให้ดู
อ่า
มันใช้ไม่ได้เห็นไหมอันนี้คือการตอกไง
เมื่อกี้ ใช่ อ่านี่
เลยใช้ไขควงให้ถูกวิธีนะทำรถต้องใช้สมองนิดนึงทำไม่ยากหรอกแต่น้องต้องใช้อุปกรณ์ให้มันเหมาะสมนะแต่ละงานที่เราใช้
ใช่ อืม อืม
กิ๊บก็ค่อยๆง้างนะไม่ต้องแบบไป แบบให้กิ๊บมันออกตามธรรมชาติ
อืมเดี๋ยวมันจะแตก
อ่ะโอเค ปึ๊บ อ่ะ ออกได้แล้ว
อ่า
โอเคมา สอน ก็แค่ลอกแค่ถอดเฟรมนี้ก็ลอกไปยี่สิบนาทีแล้ว
อ่ายังไม่ได้เปลี่ยนโชคนะ
มันต้องใช้แบบวิญญาณหน่อยจิตวิญญาณการทำรถไม่ต้องไปรีบอันนี้ผมเดาเลยน็อตเบอร์
อ่า
สิบสี่ คุณว่าใช่ไหมคุณเดาผมสิบสี่หรือเจ็ดอ่ะผมให้คุณทาย
ไม่รู้
ผม
ไม่รู้เลยว่ะ
ผมสิบสี่อ่ะเดี๋ยวดูนะ
อืมอ่ะ
นี่นะสิบสี่นี่นะ
อืม
อ้อ
อ๋อพอดีเป๊ะดูดิ
เป็นไงประสบการณ์ครับแค่ดาวน็อตก็รู้แล้วเบอร์สิบสี่
ดูดิ
ก็ รื้อเฟรมเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนข้างเดียวพอ ไม่ได้ทำนาน ขันน็อต ขันไปทางซ้ายหมุนไปทางซ้ายง่ายๆง่ายๆเนี่ย
อืม อืม ทวนเข็ม
หมุนทวนเข็ม
มา
ขันออกนะ ปึ๊บ อ่าเห็นไหม ค่อยๆคลาย เห็นไหม ค่อยๆคลายไม่มีอะไรยาก
อืม
มันจะมายุ่งยากตรงที่เราถอดเฟรมกับตอนประกอบแล้ว
อ่า
บางทีเฟรมไม่สนิทแล้วต้องค่อยๆทำไป อ่ะ
อ่า
ได้แล้วดูแค่ว่า
ปกติอ่า
ซื้อโชคเนี่ยหลักการซื้อโชคเนี่ยดูแค่ว่าหลักการง่ายๆเนี่ยอย่าไปดูแต่ภายนอกต้องดูว่ารั่วเปล่า
ใช่ต้องดูรั่วเปล่า
อันนี้สอนนะสอนซื้อโชคนะรั่วเปล่าลูกยางนี้เปล่าไอ้อย่างไม่เป็นไรหรอกอย่างมันยังอยู่ได้ลูกยางไม่แตกไม่เป็นไร
จริง
เพราะว่ามัน มันไปคู่กับสวิงอาร์มเห็นไหมสภาพคือสภาพเนี่ยตีไปประมาณแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
โอ้โหไม่ใช่มันมันมันไม่
มันใหม่รถไม่ได้ใช้ไงเห็นไหม เออ
มันไม่จริงๆอ่ะ
หมายบอกเลยสภาพเนี้ย
ราคาเพื่อน
ไม่อยากบอกราคาเออแค่นี้เนี่ย ยังไม่ถึงยังไม่ถึงทุนเลยมั้งยังไม่ถึงครึ่งราคา
<laughs> ใช่ ไม่เออยังไม่ยังไม่ถึง
ขนาดขายนะ นี่หลักการง่ายก็ประมาณนี้ดูโชว์ก็
อ่า
รั่วหรือเปล่าไม่รั่วโอเคแล้วก็มาดู สปริงไอ้พวกสีตำหนิอะไรเงี้ยมันมีมันมีร้านซ่อมอยู่แล้วพวกเนี้ยไม่เป็นไร
อ่าใช่ใช่
เราก็ดูหนักเอิมใช้งานได้ไหมแก๊สรั่วเปล่า
ถ้ามันใช้งานได้อยู่ก็ก็ถือว่าดีแล้วเพราะสีพวกถลอกอะไรพวกนี้ก็
ใช่ ใช่ใช่ถ้าทางที่ดีนะถ้า
ค่อยไปนี่
ไปซื้อให้เห็นกับตาเลยถ้าเป็นพวกมือสองอะแล้วเราก็ลองกดดูมันซับไหม
อืม
เออไอ้พวกเนี้ยมันมันเปลี่ยนได้อยู่แล้วไม่ต้องไปซีเรียสหลักๆดูตรงนี้ก่อน ไอ้ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้แต่ว่าเราไม่อยากเสียเงินเพิ่มถูกไหม
อ่า อ่าอ่าใช่
มาแรกก็ได้จบก็ประมาณนี้โอเควิธีการใส่ก็ง่ายๆคือจริงๆเนี่ยถ้าจะใส่เนี่ยมันต้องถอดสองข้างพร้อมกัน
เออใช่
อันนี้มันให้ตัวได้อยู่แล้วสวิงอาร์มอะ
ใช่เพราะตัวไม่ <laughs> ตัวไม่เท่ากัน
เอาง่าย ใส่อะก็เหมือนตอนถอดเนี่ยก็แค่ถอดให้มันสองข้างแล้วก็ยกใส่เลยจบโอเค
อ่า อ่า
ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะพวกสถุนหมาอย่าไปลืมกดติดตามด้วยนะ
อ่า
ช่อง IKEA Fame และ Facebook ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย